ครับ อยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคนะครับเดี๋ยวมาดูพี่ร็อคมิดล้อเลยครับ ทางมันแคบนะครับแอบข้าง ล้อซ้ายจมมิดเลย ต่อแมคโครเดินขึ้นมาช่วย รถกระติดนะครับนี่ด้านใน อยู่กับทางแคบๆนะครับ มิดล้อเลยครับ รอตัวช่วยนะครับ มิดล้อเลย <laughs> ต่อแมคโครแล้วมาช่วย ดิ้นไม่ขึ้นดอก เดี๋ยวรอแมคโครกันครับ ตรงนี้เลนนะครับเนี่ยเป็นโคลน เดี๋ยวแมคโครเปิด ดินออกจากหลัง10 ล้อคันนี้ก่อนนะครับ จะเอา10 ล้อคันนี้ แมคโครก็ไปไม่ได้นะครับ ต้องขุดดินด้านหลังออกถอยนะครับ สุมิโตโมก็เล่นต้นไม้นะครับ จะเอายังไงนะครับ ปรึกษากันก่อน เจ้าสุมิโตโมมาตักดินออกนะด้านหน้า ตอนนี้กันชนถูดินแล้วครับ ล้อหน้าจมครับ ขุดดินออกนะครับ จะลองเดินหน้าดูนะครับ ดินด้านล่างเป็นโคลน มิดล้อเลยครับ ตอนนี้10 ล้อติดคิวยาวเลยนะครับนะ เดินนาแล้วครับ ไหวไหมโอ้ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว จากการช่วยเหลือของเจ้าซูมิโตโมนะครับมา ตักดินด้านหน้าออกนะครับ กันชนจูบดินเลยครับเมื่อกี้นี้ แนวพื้นด้านล่างแข็งนะครับในตรงนี้10 ล้อเยอะแยะเลยครับ เลกา300ครับ ใส่ดินยางนอกกันเนี่ย อ๋อ มา เอาด้านบนนะครับ ดูซูมิโตโมนะครับตักดินใส่10 ล้อนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตาอึ่งมัน เอามาดูกันต่อนะครับเอา ตกถ่ายตาอึ่งมัน
อ๋อไปแล้ว
ดูกันไปเลยครับ เรามาติดตาม ทีมงานป๋าทองนะครับ ป๋าทองวิ่งกระจายเลยครับ เริ่มเบาบางลงแล้ว10 ล้อ เมื่อกี้แน่นเอียดอยู่บ่อเลย รูสองคันเลยครับ โคมัตสุกับซูมิโตโมะปะทะกันนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ มีรถคันนั้น
ไปดูคันไหนเต็มกว่ากันก่อนกัน
ที่แม็กเนอะคันขาวสี่ประตูทะเบียนกรุงเทพ ยังวิ่งเล่นหัวเข้ามาอยู่ แต่ว่าวิ่งเตลิดไปบ้านทางบ้านก็
ไปแล้วนะ <laughs> ดูกันไปเลยครับคันไหนจะเต็มก่อน ไปดูคันไหนเต็มก่อนครับ ซูมิโตโมะกับโคมัตสุ ปะทะกันแล้วครับวันนี้ แต่ซูมิโตโมะไอ้บุ้งกีมันหน่อย เอาคันไหนเต็มก่อน โคมาซูกันล่วงใหญ่เลยครับ ซูมิโตโมะกับซูตายครับควันดำปึ๊ด เอาสู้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  เอา ล่วงใหญ่เลยครับ จำเมาจำเมาแล้วซูมิโตโมะควันดำปึ๊ด เรียบร้อยโคมาสุเต็มแล้วออกได้ เจ้าซูมิโตโมะควบตามแล้วนะครับ ซูมิโตโมะควบตามแล้วไปเรื่อยๆตามสภาพรถแหละครับการตัก ถ้าเปรียบเป็นคนกับปูก็ล้านแหละครับเนี่ยเต็มแล้วครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งก็ยังดีนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยก็ดีนะครับติ้งติ้งติ้งครับขอบคุณครับ